ครับ สวัสดีครับ พอดี นี่เหล็กเจ็ดสี บางคนก็ว่าเหล็กไหล เหล็กไหลเจ็ดสีว่าอย่างนั้น ก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ไปกับครูบาอาจารย์มา แต่ก็แปลกนะครับ สวยงาม ก็ยาวประมาณห้าหกเซนติเมตรเนี่ย นี่ครับ สวยครับ ครับ บางคนว่าเป็นเหล็กไหลเจ็ดสี ครับ ครับสวยงาม พอดีไปครูบาอาจารย์มา แต่ก็แปลกแต่ก็ดูดนะครับใส่นี่จะดูด นะครับ จะดูด อ่า จะดีทางโชคลาภว่าอย่างนั้น ดูดทรัพย์ดูดสินดูดเงินดูดทอง ก็ว่าไปป้องกันภัย นะครับ ดูดครับ จะดูดเหล็ก เป็นเหล็กเจ็ดสี บางคนก็ว่าเป็นเหล็กไหลเจ็ดสี สวยงามครับ แต่ก็ยังไม่ทดสอบอะไรทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็รู้แต่ว่าสวยงาม ครับสวยงามมากเป็นเหล็กไหลเจ็ดสีว่าอย่างนั้น แต่ผมเรียกว่าเหล็กเจ็ดสีเป็นของสวยของงาม ใครมีบ้างครับอย่างนี้ ครับ นี่ครับให้ดูครับ ได้มาก็ไม่ได้ทดสอบอะไรเหมือนใครที่ไหนหรอก แต่ก็ ดูแล้วก็สวยงามมากเป็นของสวยของงาม ครับ ก็ได้มา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาไป ครับ ก็ได้มาหลายองค์อยู่ครับ นะครับ เก็บไว้สะสมไว้เป็นของสวยของงาม สวยมาก ครับก็คงจะ มีพุทธคุณหลายด้านหลายอย่างก็ว่าไปสำหรับคนชอบเรื่องเหล็กไหล สำหรับผมว่าเป็นของสวยของงาม มีไว้ประดับบารมี เอาไว้ดู ไว้ชมนะครับจะดูด คล้ายๆเหล็กดูด ครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่มาชมได้อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆท่าน พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสกะพระจะบูชาจะบูชาท่าน ผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงฤทธิ์อานุภาพ วิสวาสุอิติปิโสภควา เหล็กไหลจะเลื่อนมาจะเลื่อนยิ่งจะเลื่อนดี สิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้าสัมมะสัมมาสัมมาสัมมะมะอะอุอนะทนะอัตโรจิตตังอิมังนิครับเอามาให้ชมให้ดูครับ เป็นเหล็กเจ็ดสี ดูดครับสวยงามมาก ก็ ท่องคาถาไป เผื่อมีพุทธคุณดีบ้าง ครับ ผู้รู้ก็บอกว่าเป็นเหล็กเจ็ดสีเป็นเหล็กไหลเจ็ดสีก็ว่าไป แต่ผมว่าเป็นของสวยของงามใครมีบ้างครับอย่างนี้ครับ ครับขอบคุณครับ ที่มาชมครับ